ของชิ้นที่ได้มายาก
ประวัติก็คือเป็นของ Lady Deterding ดิ้งนี่ท่านเป็นภรรยาของประธานบริษัท Royal Dutch Shell สมัยนู้นใหญ่มากเลยค่ะพี่ก็หันไปบอกคุณแม่โอ้โหมันแพงมากไปมั้ง จะตอกป๊อก อดได้อีกประมาณ สามสี่ เดือนอะไรอย่างเงี้ยไปเยี่ยมไอ้เฟร็ดเลตันหน่อยที่หน้ากระจกอะมีไอ้คู่เนี้ยเราก็บอกไอ้เฟร็ดแน่เลยมาเอา
ขออนุญาตเรียก
ค่ะ
พี่นีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าท่านผมคิดว่าท่านยังไม่ไม่ได้แก่เลย
ค่ะ
แล้วก็ตัวจริงสวยมากสวยมาก
อ๋อขอบพระคุณมากค่ะ
ต้องต้องอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยถ้าจะ ระลึกถึงบรรยากาศประมูลสมัยก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนนี้คงทำได้แค่ดูหนังในฮอลลีวูดแล้วแหละครับ
ค่ะ ก็ประมาณสี่สิบกว่าปีค่ะ
เพราะว่า ใช่ปัจจุบันนี้มันเป็นออนไลน์เสียเสียซะส่วนใหญ่
อ๋อนั่นหมดสนุกเลย
ใช่ มันก็จะบรรยากาศมันก็จะไม่เหมือนเดิม
ใช่ใช่
แล้วสมัยพี่นีตอนที่ไปงานประมูลเจนีวาสมัยก่อนเลยตั้งแต่ไม่มีกล้องเนี่ยมันมันมันหรูไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสมัยนั้น ที่ไปที่เจนีวาตอนนั้นสามีไปรับราชการเป็นทูตอยู่ที่ฝรั่งเศส ค่ะพอดีเลยที่ปารีส
ครับ
แล้วก็จนไอ้ไอ้การประมูลนี่ประมูลมาแล้วตั้งแต่อยู่นิวยอร์กเลยนะคะอยู่รับราชการที่เจนีวา
อืม เจนีวา
เป็นทูตที่เจนีวาด้วยเนี่ยแล้วก็ของดีที่สุดนี่เขาจะส่งไปประมูลที่เจนีวา
ใช่เพราะว่าที่งานใหญ่สมัยนู้นต้องเป็นเจนีวาเลย
ใช่ เพราะว่ามันเมือง อ่าเพราะว่าเพราะว่าเป็นเมืองเศรษฐี
ครับ
ทันในในธนาคารทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ใช่ ก็ถ้าดูหนังสมัยก่อนก็จะพูดง่ายๆเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลย
ใช่แล้วก็
เท่าที่จำได้งานประมูลนะครับท่านเจนีวานี่น่าจะเลิศที่สุดเลย
ค่ะ เลิศสุดค่ะ
ที่ฮ่องกงตอนนั้นโอเคไหม
แต่แต่ฝรั่งเศสนี่เขาที่ซัตบี้คือต่างชาติเข้าไม่ได้นะคะเขามีบริษัทของเขาเองค่ะ
เหรอครับ อื
ค่ะค่ะ
ม
เขาพวกนี้เพราะฉะนั้นพี่ถึงได้ต้องนั่งรถไฟจากเอ่อ ปารีส
ครับ
มาเจนีวาเพื่อมาไปประมูลเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้เลยว่าใครได้ไป
โอ
ที่ไป้เอ่อไปอยู่ครั้งหนึ่งก็เลยชวนคุณแม่ไปประมูลด้วยก็พอดีไอ้คู่เนี้ยมันของคาเทีย ห้าห้า
อ๋อครับ
นะคะแล้วพี่ก็ชอบมากเลยมันใส่ได้ ตลอดเวลาแล้วสมัยนั้นมันก็อะไรนะคะโดยไม่มีน้ำเตยอ่ะก็เรียก Invisible Set ใช่ไหมคะ
ครับ
ห้าห้าทั้ง
อ๋อฝังแบบ Invisible Set สมัยก่อนทำยากมาก
ห้าห้าเป็นห้าใช่ใช่ค่ะ
จริงๆของของจริงที่ผมจับอยู่หนักมากนะครับ
หนักมากใช่
หนักมาก
หนักมากค่ะอันนี้ประวัติก็คือเป็นของ Lady Deterding
Lady Deterding
Deterding นี่ท่านเป็นภรรยาของประธานบริษัท Royal Dutch Shell สมัยนู้นใหญ่มากเลยค่ะ
แสดงว่า
แล้วนี่ Cartier ทำให้เธอ
แสดงว่าสองชิ้นนี้ก็พูดง่ายๆคือเป็น
ค่ะ
one of a kind คือ
อ่าใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มีอีกสองอันนี้แล้ว
ไม่มีอีกแล้วค่ะก็ไม่ได้ทำนั่นเพราะว่าทำให้
ไม่มี
Lady Detailing นี่แหละ Lady Detailing ว่าให้ก็ทำว่าจ้าง Cartier ให้ทำให้ค่ะ
เนี่ยครับของสมัยก่อนนะเสริม
ค่ะ ค่ะ
ที่มีนิดนึงก็คือ
ค่ะ
พอเขาทำมาเสร็จเขาจะมีบันทึกว่าเป็นชื่อเจ้าของคนแรกอะไรอย่างเงี้ยจากคาเทีย
อ่า ใน ในในในแคตตาล็อกไอ้ของนู้นนะคะ
ใช่ ที่ไปได้มาคือ
เออแล้วที่แรกก็ค่ะก็ไปไปประมูลนั่งประมูลเอาคุณแม่อ่าคุณแม่ก็ชอบด้วย
ที่นี่ก็ไปประมูลสู้ ครับ
ก็ท่านก็จะซื้อให้นะคะนี่ราคาก็ขึ้นใหญ่เลยก็ขึ้นใหญ่พี่ก็หันไปบอกคุณแม่โอ้โหมันแพงมากไปมั้งจะตอกโป๊กกดได้เพราะว่ามีคนที่ประมูลโดยที่เราไม่รู้ว่าใครค่ะเขาประมูลทางโทรศัพท์ไม่ได้แบบประมูลเนี่ย
อ้าว โอ้ เขาเขามีตัวแทนเขามีตัวแทนแล้วเขาโทรว่าเอาราคานี้
อ่าใช่ ไม่ใช่ อ่าอ่าเขาคงยังไงสักอย่าง
อืมอืมอืม
ค่ะแล้วแล้วเสร็จแล้วก็อีกประมาณสามสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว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 
พี่ก็ลูกปิดเทอมลูกอยู่นิวยอร์ก
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่ได้มาด้วยเราเพราะว่าตามเราไปไม่ได้เขาต้องเรียนหนังสือใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ทิ้งเขาไว้ที่นิวยอร์กถึงเวลาปิดเทอมต้องไปเยี่ยมลูก
ครับ
อ่ะพี่ก็ขึ้นบินไปไปถึงก็เออไปเยี่ยมไอ้เฟร็ดเลตันหน่อย
อ้าวเฟรดเลตันเฟรดเลตัน
เพราะ จากทันทีเวลาประมูลนั่งก็อยู่นิวยอร์กแล้วเขาจะต้องมานั่งอยู่ข้างที่เนี่ยที่นั่งอย่างเงี้ยเป็นเก้าอี้เนี่ยเขาจะต้องมานั่งกับพื้นแล้วก็นั่งข้างๆเราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฟรดเลตันนี่คือรู้จักพนักงานขาย
โน้เจ้าของเลย
เจ้าของเฟรดเลตันเลย
เขาตอนนั้นเป็นเมียพูดเนี่ยเขา
โอ
แต่ที่ก็เป็นซื้อของเขาเยอะเหมือนกันนะคะสมัยอยู่นิวยอร์กอะค่ะ
้ โหแล้วเขาเขาก็จะมานั่งข้างๆเลย
ไปเนี่ย เขาว่าเนี่ยเวลาไปประมูลเขาก็ไปประมูลเหมือนกัน
ครับ
เราก็บอกเฮ้ยอย่ามาแย่งเรา
<laughs>
เขาก็นั่งอยู่เนี่ยเราก็มานั่งก็มานั่งอยู่ก็แกก็สนุกดีอะค่ะ
ครับผม
กลับมาเมืองไทยก็ยังมาเลยเอาช่อดอกไม้มาโอ้โหใหญ่มาเลย
แล้วแล้วยังไงครับพอไปไปเยี่ยมเฟรดเลตันแล้วก็ไปเจอทีนี้
อ่าก็นึกว่าเออไปดีกว่านะแล้วก็ไปเดินที่เมดิสันแอเวนิวนะ
ครับ
แล้วก็รอเออก็ก็เดินไปเล่นๆอ่ะก็เดินอ่ะที่หน้ากระจกอ่ะมีคู่เนี้ย
ไอ้คู่ที่เรา
อยู่
ที่เราไม่ได้
เนี่ยที่เราไม่ได้เนี่ยวางอยู่
ที่มีคนแย่งเราไป
อ่าเราก็บอกเสร็จแน่เลยมาเอาของเราไป
สายนั้นสายที่มีคนโทรมา
ก็เข้าไปตั้งใจจะเข้าไปก็บอก no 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 ไม่ใช่ไม่ใช่มีผู้หญิงมีอายุท่านหนึ่ง
อืม
เอามาฝากขายก็บอกว่า
หน่อย
เอาสายขายแค่ไหนก็ได้แค่นั้นน่ะเอาแค่ไหนก็นั้นเออ
และและและราคาที่เขาฝากขาย
แล้วราคาเนี่ยเราก็ได้ถูกลงมาหน่อย <laughs> ก็ต่อต่อต่อนะคะ
<laughs> คือเดิมทีถ้าไปประมูลเคาะเนี่ยต้องจ่ายแพงกว่านี้
ต่อเสร็จ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่พอมีคนแย่งเราไปกลายเป็นว่าใส่ไม่ได้เอามาฝากขาย
อ่าฝากขายก็เลย
เราได้ราคาที่ถูกลงมากว่าอีก
อ่าถูกลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
<chuckles> จำได้ไหมครับประมาณตอนนั้นราคาประมาณเท่าไหร่
เออ
น่าจะลืม
เดี๋ยวจดเอาไว้มันโอ้มันของมันเยอะ
แต่ไม่เป็นไรครับแต่
ค่ะ
คิดว่าของนี่ก็เลือกเจ้าของจริงๆเนาะ
ค่ะ แพงแพงสมัยโน้นห้าสมัยใช่ใช่ขนาดอยู่นะคะอยู่ฝรั่งเศสก็อยู่เจนีวาเออ
<chuckles> ครับ
บินไป
เนี่ยกำลังกำลังจะถามถามพี่นีว่าของชิ้นที่
ค่ะบินไปตาม ค่ะ
ได้มายากแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาก็คงเป็นชิ้นนี้แหละที่น่าจะเข้าข่ายเนาะว่าจริงๆคือกว่าจะได้มานี่ก็คิดว่าตอนแรกหลุดมือไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วก็มาได้อีกทีนึง
ค่ะแล้วมันค่ะเขาอยากต้องอยู่
ไม่ได้ตั้งใจเดินด้วยเหมือนของเรียกเลยนะครับ
อ่าค่ะมีอีกชิ้นหนึ่งที่เข็มกลัดเป็น sapphire ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
ของ Cartier เหมือนกันนี่เขาอยากได้เขามาขอจาก
เข็มกลัด เนี่ย
ซับเอ
โอเคเรามีชิ้นที่ กว่าจะได้มายากเย็นตั้งนานแล้วโอเคเป็นชิ้นนี้
ค่ะ
มีชิ้นไหนไหมครับที่เขาเรียกว่า เอ่อ พอได้มาเสร็จปุ๊บคนตามมาตื้อขอซื้อคืนบ่อยสุดเลย
อ๋อเขาไม่บ่อยค่ะแต่ Cartier เขารู้ว่าเราเป็นคนซื้อไปไม่รู้ลื้อได้ไงเพราะเมื่อก่อนนี้คือประมูลตั้งแต่นิวยอร์กคริสซี่ที่มาตั้งแต่สมัยโอ้โหนิวยอร์กตั้งแต่กี่สิบปี
คริสตี้ เขาน่าจะอยู่ที่ headquarter
ตอนนี้เกษียณนะคะตอนนี้เกษียณแล้วเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ
อืม
ก็รู้จักกันดีอะไรกันดีนะคะ
อืม ครับ
แต่ก็ค่อนข้างเอ็นดูพี่นะแล้วอะไรเงี้ยก็
ก็คือเขาก็มาถามเลยบอกว่า คุณโอเคไหมถ้าเกิดว่าจะส่งกลับไปให้เราดูแล
ค่ะคือเขารู้สึกเขาเอาของมาโชว์อะไรต่ออะไรด้วยพิพิธภัณฑ์ของเขาค่ะ
อืมแล้วพี่นีตอบกลับไปว่าไงครับพอเขาถามมา
ก็บอกเดี๋ยวมันยังต้องใช้อยู่ค่ะค่ะไม่ใช่อะไรมันต้องใช้อยู่ค่ะนั่นมาแล้ว
<laughs> ไม่ไม่อยากทราบเลยแหละครับว่าเขาประเมินมาเท่าไหร่อาจจะให้กำไรสักสี่เท่าห้าเท่า
ไม่ทราบสิคะเขาก็คงให้เยอะอะรู้
ผมว่าเขาให้เยอะแน่แต่ว่า
นะค่ะแต่รับรองว่าถ้าให้เขาไปแล้วเราไปซื้อมาคืนอีกก็ยิ่งโอ้โห
โห คงไม่ได้
ของรัสเซียอูราลนี่สมัยโน้นก็มีแต่พวกเจ้านายอย่างนี้นะคะออกไปสวิสก็ก็เยอะนะ